สวัสดีค่ะ สวัสดี วันอาทิตย์ที่ยี่สิบนะทุกคน นี่ ดาวเรือง ปลูกไว้หนึ่งเดือน เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็นี่มีตุ่มเล็กๆ ก็ได้ผลดีเนาะ ก็แซมด้วย ดอกเข็ม เพิ่งจะออกดอกได้หนึ่งต้นนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นพันธุ์อยู่ตรงไหน นี่นี่นี่ ต้นพันธุ์ดาวเรือง เจียไต เป็นดาวเรืองสี เหลืองเข้มนะเราก็ไม่รู้ <laughs> มันมีสีอะไรก็หยิบมา แล้วก็ลองปลูกดู ก็โอเค ได้ผลดีอยู่ อืม อันนี้ดาวเรืองเรียบร้อยไปละ สี่เดือน สี่เดือนจบ ดาวเรือง เอ้ยไม่โทษที ทานตะวัน สี่เดือนจบ แล้วก็อันนี้ หนึ่งเดือน ดาวเรืองหนึ่งเดือน ก็เป็นความสุขเล็กๆของ การใช้ชีวิตตจวนะทุกคน <laughs> ปลูกต้นไม้ต้นไร่อะไรไปก็ว่าไป ใครมีความสุขกับกิจกรรมอะไรก็ทำนะคะ <laughs> ชีวิตแสนสั้นค่ะ หาสิ่งที่ชอบ ให้เจอ แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนใครนะคะ โอเคค่ะ Happy Sunday ด้วยดอกดาวเรืองนะแต่ว่า สวัสดีครับ